ครับ
และช่วงนี้เราจะคุยกับคุณจรัล มะลูลีมนะครับซึ่งขณะนั้นก็เป็นหนึ่งในกรรมการชุดนี้ครับคุณจรัลครับสวัสดีครับ
ครับหนึ่งในคณะกรรมการ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็
ครับ
ครับสิบแปดปีผ่านไปแล้วคุณจรัลครับก็ก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับที่จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีใครต้องรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลย
ครับ
ล่าสุดนะครับเมื่อสองวันก่อนอดีตนายกทักษิณก็พูดถึงเรื่องนี้
ครับ
แล้วก็อีก ครั้งหนึ่งครับที่ท่านก็บอกว่าท่านไม่รับรู้ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณจรัลได้ฟังแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ในในช่วงเหตุการณ์ตอนนั้นนะครับ ก็ มีหลายฝ่ายนะครับที่ ได้ แสดงทัศนะต่างๆกันนะครับ ผมเอง ผ่านมา สิบแปด ปีเท่าที่จำได้ก็คือว่า ผู้ที่แต่งตั้งคณะกรรมการไต่สวนอิสระในเรื่องนี้ก็คือท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับ
ครับ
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 โดยคณะกรรมการชุดนี้ก็เป็น คณะกรรมการชุดเดียวกันกับคณะกรรมการอิสระไต่สวนคดี กือเซะเช่นเดียวกันนะครับกือเซะกับตากใบนั้นเกิดขึ้นในระยะเวลา
อืมใช่ครับ ครับ
ไล่เลี่ยกัน แล้วก็เป็นโศกนาฏกรรมที่สำคัญสำหรับการลุกฮือของผู้คนใน ภาคใต้นะครับ ซึ่งในตอนนั้น อาจจะกล่าวได้ว่าเหตุการณ์ของกือเซะและตากใบเนี่ยนำไปสู่ ความรุนแรงที่ตามมา จนถึงขณะนี้ก็
อืม
ยังมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีการ
ครับ
เจรจาสันติภาพหรือ
อืม
สิ่งที่เราเห็นอยู่นะครับ ที่ว่ามีช่วงเวลาของความสงบ แต่ว่าช่วงเวลาแห่งความ ตึงเครียดหรือก็ความรุนแรงก็ยังไม่ได้จบลงอย่างแท้จริง
อืม
ส่วนตัวแสดงต่างๆในตอนนั้น ก็เห็นได้ว่ามีหลายฝ่ายนะครับที่
ครับ
ที่เข้ามานะฮะโดยเฉพาะคณะกรรมการไต่สวนอิสระนี้ก็มาจากการแต่งตั้งจากรัฐบาลนั่นเองนะครับฉะนั้นคิดว่าท่านนายกก็คงจะรับทราบดีนะฮะว่า
อืม อืมครับ อืม
สถานการณ์ในตอนนั้นเป็นอะไรจึงอยากจะรับทราบ
ครับ อืม
ความจริงโดยแต่งตั้งคณะกรรมการซึ่งตอนนั้นจำได้ว่าคณะกรรมการนั้นรวมทั้งผู้ที่เป็นจุฬาราชมนตรี
ครับ อืม
คนปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีนัก
ครับ ครับ
การทูต
อืม
ที่เป็นอดีต เอกอัครราชทูตของ ไทยประจำอิหร่านนะฮะแล้วก็
ครับ
ท่านอาจารย์ท่านอารีวงศ์อริยะนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ในตอนนั้นก็คือผลการสอบสวนออกมาก็เป็นที่รับทราบนะครับว่า
อืม
มีการลงความเห็นในเรื่องของการใช้กำลังมากเกินไป นะฮะหรือว่าอื่นๆแล้วที่สำคัญก็คือ ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องนั้น ได้เลื่อน ตำแหน่งนะครับเลื่อนยศขึ้น
<laughs> ครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้เป็น ก็สิ่งหนึ่งก็คือจาก ตำแหน่งที่เป็น active เป็น inactive นะฮะแต่ก็
ครับ
แต่ก็ถือได้ว่า คณะกรรมการชุดนั้น มีมตินะครับในการ ลงความเห็นว่า มีความผิดพลาดในการปฏิบัติหน้าที่ครับ
อืมครับ คุณจรัญครับเท่าที่ได้อ่านรายงานของคณะกรรมการนะครับก็คือการสอบข้อเท็จจริงเนี่ยส่วนใหญ่คงจะไปบุ่งไปที่ปฏิบัติการในพื้นที่ใช่ไหมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ยแต่การสอบข้อเท็จจริงเนี่ยมันได้โยงใยไปถึงเส้นทางของการบังคับบัญชาการสั่งการหรือเปล่าครับว่าคำสั่งมาจากไหนยังไงแล้วก็ปฏิบัติการเสร็จแล้วรายงานกลับไปหาใครบ้างยังไงเนี่ยเพื่อจะเห็นภาพชัดเจนว่ามันอาจจะไม่ใช่เกี่ยวข้องเฉพาะกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อย่างเดียวแต่ว่ามีผู้ใหญ่ที่มากกว่านั้นอาจจะเป็นคนบังคับบัญชาหรือให้ทิศทางของการทำงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็ได้
ครับก็ มีมีมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะรายงานไม่ตรงกับการสอบสวน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลา หรือว่าปฏิบัติการหรืออื่นๆนะครับซึ่งจากการสอบสวน ก็ได้ข้อเท็จจริงหลายอย่างนะครับที่ ยืนยันว่า มีการใช้ วิธีการที่ หฤโหดครับพูดอย่างนั้นเลยดีกว่านะไม่ว่าอย่างเช่นการย้ายจาก
ครับ ครับครับ อืม
จากปัตตานีไปยังนราธิวาสซึ่ง
อืม
ซึ่งความเป็นจริงแล้วระยะเวลาของการลำเลียง ผู้คนที่ ถูกกล่าวหาว่ามีความผิดอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
ใช้ระยะเวลา แค่ประมาณหนึ่ง ชั่วโมงในระยะเวลาของการเดินทางนะครับจาก นราธิวาสไปปัตตานีแต่ว่าเป็นการลำเลียงที่ใช้เวลาถึงหกชั่วโมงนะครับ
อืมอืม
อย่างไรก็ตามผลการสอบสวนก็ยืนยันเหมือนกันนะครับว่า คนเหล่านั้นไม่ได้ถูกทำร้ายขณะที่ ลำเลียงไปยัง ไปยังพื้นที่นะครับจากที่เกิดเหตุ เพราะว่ามีเลือดใต้ตาขาวเยอะแสดงว่าพวกเขาได้รับการ กดทับมากกว่านะครับมากกว่าที่จะถูกต่อหมายความว่าถูก
อืม
วางให้เป็นชั้นๆนะฮะแล้วก็
ครับ
พูดง่ายๆว่า ถูกทำให้ หายใจยากลำบากนะครับแล้วก็ในที่สุดก็นำไปสู่ความตายดังที่เราได้ทราบครับ
ครับครับ
คุณจรัญครับทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับจากรายงานโดยสรุปเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็น คณะกรรมการเนี่ยจะสรุปว่ามันเป็นการ ละเลยของผู้บังคับบัญชาระดับสูงซึ่งถึงแม้จะมีการมอบหมายภารกิจให้กับผู้ใดหน่วยไหนดำเนินการไปแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องไปสอดส่องดูแลเนี่ยถ้าจะตีความว่ามันเป็นมันเป็นอุบัติเหตุหรือว่าความไม่ตั้งใจเป็นเรื่องสุดวิสัยจริงๆหรืออะไรแบบนั้นเนี่ย คุณจรัญคิดว่ามันจะเป็นทางไหนครับ
เออมันมีเหตุการณ์ประกอบกันหลายเหตุการณ์นะครับ อย่างอย่างเช่นเอ่อ ข้อกล่าวอ้างที่ว่าการลำเลียงจนทำให้ ผู้คนถูกกดทับยาวนาน หลายชั่วโมงเนี่ยเป็นเพราะว่ามีฝนตกในพื้นที่การลำเลียง ยากลำบากแต่แต่ความเป็นจริงแล้วเอ่อ
อืม
มันเป็นความประมาทเลินเล่อหรือว่าไม่คำนึงถึงชีวิตของผู้คนนะครับที่ถูกกล่าวหาว่า มีความผิดหรืออื่นนะครับของพวกเขาอันนี้ความเป็นจริงเนี่ยนะครับมันผ่านมา สิบแปด ปีแล้วเท่าที่จำ เนื้อหาของ เนื้อหาของ การไต่สวนเนี่ยนะครับก็คือว่า มีการบังคับบัญชาที่อาจเรียกได้ว่ามีความผิดพลาด
อือฮึ
นะครับส่วนจะได้ความตั้งใจหรือไม่นั้น ก็เป็นที่รับรู้กันพอสมควรนะครับว่า มีวิธีการที่ดีกว่านี้นะครับในการที่จะแก้ไขปัญหา ในเรื่องนี้มากกว่าที่กระทำโดยวิธีการไม่ว่าการใช้
ครับ อืม
การฉีดน้ำหรืออื่นๆจนกระทั่งจำไม่ได้ว่าใครเป็นใครแล้วก็จับ
อืม
มั่วไปหมดนะครับ
ครับครับ
ครับ
คุณจรัญเองส่วนตัวรู้สึกยังไงครับที่มันมีรายงานของคณะกรรมการชุดนี้ออกมาชัดเจนมากเลยว่าใครต้องรับผิดชอบใครที่ทำหน้าที่บกพร่องจนกระทั่งทำให้เกิดความสูญเสียมากขนาดนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้นำไปสู่การลงโทษใครที่ที่เกี่ยวข้องเลยคุณจรัญเองส่วนตัวรู้สึกไงครับ
ครับวันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่คณะกรรมการคำนึง ถึงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก่อนก่อนที่จะ สรุปผลจากคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีการ มีการคล้ายๆพูดคุยกันนะครับว่า กรณีแบบนี้กฎหมาย หรือการ การใช้กฎหมายหรือว่าการ มีบทลงโทษอะไรเนี่ยนะครับควรจะได้รับการดำเนินการแต่ก็เป็นที่รับทราบนะครับว่า ผู้ผู้ที่กระทำเนี่ยเป็นข้าราชการและอื่นๆซึ่งในความเป็นจริง
อืม
มักกฎหมายมักจะ ไม่ได้เข้าไปกระทำหรือว่าไม่ได้ไปจัดการ
ครับ
ไปตามที่สมควรนะครับดังนั้นจึงเห็นได้ว่า ตามที่รู้นะครับตอนนั้น แม่ทัพภาค ได้เลื่อนตำแหน่งจากพลโทเป็นพลเอกอันนี้ก็เป็นที่รับทราบกันนะครับว่านอกจากไม่ถูกลงโทษแล้วยังได้เลื่อนยศขึ้นไปอีกนะครับ
อืมครับ อืม
อืม
ครับ
ครับ
ครับคือถ้าเป็นไปตามรายงานของคณะกรรมการชุดนี้ก็คือบุคคลที่น่าจะถือว่าอยู่ในข่ายที่ต้องรับผิดชอบสูงสุดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คงจะเป็นแม่ทัพภาคสี่ในขณะนั้นใช่ไหมครับ
ครับแม่ทัพภาคสี่แล้วก็รวมทั้งการรายงาน หรือว่าในขณะที่มีการ สืบสวนอื่นๆนี่ก็จะเห็นหลายอย่างนะครับว่าไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงหลายเรื่องด้วยกัน
อืม
ไม่ว่าเรื่องของการจะออกมาจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งหรืออื่นตามที่ให้การไว้แต่วันนี้ก็คิดว่าสำนวนการสอบสวนคงจะพอเห็นความชัดเจนอยู่ครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่
ครับ ครับ อืม
ผมเองเห็นว่า เป็นบาดแผลเป็นโศกนาฏกรรมและ เป็นความขมขื่นนี่ก็คือว่ามีการฉายภาพ การกระทำแบบนี้นะการซ้อนทับการ
อืม
จับ หรือการใช้การมัดหรืออื่นๆเหล่านี้นะครับมันได้
ครับ
แพร่ขยายไปสู่โลกมุสลิมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็
อืมครับอืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเพื่อนบ้านและอื่นนั้นในช่วงนั้นจะเห็นว่าการประท้วงนี้จะมาจากอาเซียนด้วยกันเยอะมากทั้งจากอินโดนีเซียมาเลเซีย
อืม
นะฮะแล้วก็องค์การความร่วมมืออิสลามและอื่นๆอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับที่ว่าประเทศไทยในช่วงนั้น ถูกวิพากษ์จาก องค์การความร่วมมืออิสลามอย่างหนักหน่วงมากนะถ้าดูจากข่าวจากทั่วโลกเลยนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือภาพภาพในระหว่างประเทศเป็นภาพที่แสดงให้เห็น
อืม ครับ
การกระทำที่ทำให้ผู้คนในพื้นที่
อืม
นะครับได้รับ ความทุกข์ทรมานแล้วก็การลงโทษที่ยังไม่มีการไต่สวนที่
อืมครับ
เหมาะสมครับ
ครับครับ
ครับ อืมเอาละครับ
ครับเอาละครับขอบคุณครับคุณจรัญครับ คุณจรัญมะลุ
ครับด้วยความยินดีครับคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
เทพชัยครับคุณ
ครับ คุณจรัญก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนะครับที่เข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ อือฮึ